มั่นใจว่าพระศาสนจักรก็เป็นของเราทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือ อ่ามีคุณลักษณะที่ โดดเด่นนะครับ พ่อรับหัวข้อเรื่องนี้ก็ มีความรู้สึกว่าเออเราก็อยากจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อรู้ดีทุกเรื่องมีหลายคนที่ ให้ความคิดที่ดีนะครับ เมื่อกี้นี้ฟัง การแบ่งปันในกลุ่มย่อยก็รู้สึกว่า เข้าท่าดีนะครับ ก็มีความหมายนะครับ บางทีมีมุมลบมุมบวก มีการตลกให้เข้าในแนวคิดที่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่งดงาม นี่ก็คือรูปแบบหนึ่งของพระศาสนจักรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ พระศาสนจักรหรือคริสตจักรที่พี่น้อง โปรเตสแตนต์หรือคริสเตียนนะครับ ก็เป็นคำคำเดียวกันก็ เป็นกลุ่มคริสตชน ที่พระเจ้าได้รวมเราไว้ในความเชื่อถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นพระผู้ไถ่ของชาวเรา และในการรวมตัวนี้เราเองก็ถือว่าเป็นพระวรากายทิพย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และมีพระองค์ ซึ่งเป็นศีรษะหรือพระเศียรนั่นเองนะครับ นี่ก็คือคำสอนพื้นฐานที่เราเรียนมาแต่ดั้งแต่เดิม แต่พ่อก็คิดว่า คำแต่ละคำนี้ก็เป็นคำที่ มีความหมาย เพราะว่า เรานั้นมารวมตัวกัน ต้นคำดั้งเดิมใช้คำว่า เอเคลเซีย หมายความว่าการมาประชุมมารวมตัวกัน เวลาที่เราจะรวมกันได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมีเลือดเนื้อ มีความเชื่อ และมากกว่านั้น มีจิตใจที่ลึกซึ้งอันเป็นเอกภาพอันเดียวกัน มิฉะนั้นแล้วเราคงจะไม่ได้มาพบกันได้ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราซึ่งบางทีมีพื้นเพที่แตกต่างกัน แต่เราก็มีคุณลักษณะ ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในฐานะเป็นพระกายทิพย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และมีพระองค์นั้นเป็นศีรษะ นอกจากนี้แล้วเราจะเห็นว่าในพระศาสนจักรเนี่ย ก็มีแนวคิดหรือว่ามีคุณลักษณะที่โดดเด่น โดดเด่นก็เพราะว่าพระศาสนจักรนั้นเป็นการประทับอยู่ของพระเจ้า ในหนังสือกิจการอัครธรรมทูต เวลาที่ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขามีความหวาดกลัว หวาดกลัวเพราะว่าพระอาจารย์เจ้า ได้ ถูก ฆ่าตาย สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน วันไหนน้อ จะเป็นเวรของเราซึ่งเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า แต่ว่า ที่สุดแล้วการประทับอยู่การเสด็จมาขององค์พระจิตเจ้าในวันเพนเทคอสต์ ก็ทำให้พวกเขานั้นมีความกล้าหาญและก็ถือว่าเป็นวันกำเนิดของพระศาสนจักร นี่คือความหมายอีกรูปแบบหนึ่ง และทำให้พวกเขานั้นมีความเข้มแข็งกล้าหาญและกล้าที่จะพบและเผชิญกับความจริงแห่งชีวิต เราทราบว่าการเผชิญนั้น บางครั้ง ก็ง่ายบางครั้ง ก็ยากบางครั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่อาศัย องค์พระจิตเจ้าที่ประทับอยู่ในพระสัจจะ ก็ทำให้เรามีความกล้าหาญ ประการที่สองนะครับ เรามาทำอะไรกันเรามาพบปะอยู่ด้วยกัน ในการมีความสัมพันธ์องค์พระเยซูเจ้า เป็น แกนกลางเป็นสรณะ เป็นพระองค์ที่นำพาให้เรามา ศึกษาเข้าใจเรียนรู้อาศัยความร่ำรวยของกันและกัน และมีความสัมพันธ์กัน พระศาสนจักรไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างมาแล้วมารวมกันแล้วก็จบคงไม่ไม่ได้หมายความแค่นั้นนะครับ ในคลิปหรือวิดีโอที่เราได้ดูนั้น เราเห็นภาพของความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ดูเหมือนว่า เขาได้มีความเชื่อลึกซึ้งมากขึ้นก็เพราะว่าเขาได้สัมผัสกับความรัก ที่ผู้คนให้กับเขาในการให้อาหารก็ดีในการช่วยเหลือก็ดีและร่วมเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันซึ่งเป็นคุณค่าที่หนังสือกิจการอัครสาวกได้ให้ความสำคัญอันนี้และเราก็พบความจริงว่านี่คือสัมพันธภาพในองค์พระเยซูเจ้าและในเพื่อนพี่น้องเพราะเราเป็นครอบครัวอันเดียวกัน ประการที่สามนะครับ เรา เป็นสายเลือดแห่งศีลล้างบาป สำหรับคริสตชน แล้วนะครับเวลาที่เราได้รับศีลล้างบาปก็คือการ เข้าสู่ประตูของศีลศักดิ์สิทธิ์ประการอื่นๆและเข้าในพระศาสนจักรร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แม้ว่าหลังวัติกันที่สองนี้จะเปิดกว้างมากขึ้นแต่เส้นทางนี้คือเส้นทางสายตรงที่ทำให้เรานั้นมีสัมพันธภาพและสายเลือดอันเดียวกันคือสายเลือดแห่งศีลล้างบาปในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ที่ได้ไถ่บาปให้กับเราและลบล้าง รอยมลทินบาปกำเนิดให้กับชีวิตของเราทำให้เรานั้นกลายเป็นบุตรของพระเจ้า และมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และเป็นบุตรบุญธรรมของพระองค์ ประการที่สี่ในพระศาสนจักรนี้เอง เรามีความ ชัดเจนจากคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าไม่มีใครจะมาทำลายพระศาสนจักรได้นั่นหมายความว่า ประตูนรกก็ไม่สามารถจะทำลายพระศาสนจักรได้ เป็นดุจดังศิลาที่เข้มแข็ง นี่คือคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะนั้นเราจะเห็นชัดว่าพระศาสนจักรยังคงตั้งมั่นอยู่ตราบทุกวันนี้นะครับและก็จะคงอยู่ตลอดไปนิรันดร นี่คือ ความเชื่อของเราและเราก็พบความจริงนี้ ว่าความเชื่อของเราไม่ได้เลื่อนลอยแต่เป็นความจริง สองพัน กว่าปีมาแล้วที่พระศาสนจักรยังตั้งมั่นอยู่ อาศัยคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นรากฐาน และ พระองค์ยังสถิตอยู่ในพระศาสนจักรนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ข้อที่ห้าที่พ่อได้ไตร่ตรองก็คือว่า พระศาสนจักร ในตัวเองมีความศักดิ์สิทธิ์และก็ทำให้เราศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับเวลาที่พ่อเรียนเกี่ยวกับชีวิตนักบวช อาจารย์ที่สอนพ่อนะครับ พรุ่งนี้ท่านจะครบห้าสิบปีนะครับในการบวชเป็นพระสงฆ์พ่อยังจำได้ดีว่าเรานักบวชนั้นเติบโต ในพระศาสนจักร เราอาจจะมีเส้นทางอื่นได้แต่ว่าเส้นทางในพระศาสนจักรเนี่ยเป็นเส้นทางสายที่ชัดเจน มั่นคงและตรงที่สุด เพราะ เราเดินในเส้นทางแห่งพระศาสนจักร เราทำให้ศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนจักรนะครับเพราะนั้น เรารวมตัวกัน เราอยู่ด้วยกัน และขณะเดียวกันเราก็ตามความเชื่อไปด้วยกันก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียว เราได้ยินคำพูดในวิดีโอที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของแม่ชีเทเรซาแห่งกัลกัตตานะครับ ชีวิตของเธอนั้นศักดิ์สิทธิ์และก็เผยแผ่ความศักดิ์สิทธิ์ของเธอไปยังผู้คนผู้ยากไร้และเราก็เห็นว่าในพระศาสนจักรมีสิ่งงดงามมากมาย ที่ทำให้เรารู้สึกและสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในรูปแบบที่หลากหลายที่เกิดขึ้น ทำให้เรามีความเชื่อมั่น และขณะเดียวกันเราก็ได้รับพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของสมาชิกของทุกคนในพระศาสนจักรของเรา นอกจากนั้น ข้อที่หกพระศาสนจักรนั้นมีความเป็นสากล เป็นของทุกคนนะครับเราได้ยิน ว่าไม่ว่าเชื้อชาติใดเผ่าพันธุ์ใดหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวช เป็นบาทหลวงเป็นฆราวาส มีความเป็นสากลและทุกคนนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประการที่เจ็ดนะครับที่จริงมีหลากหลายนะครับแต่ก็ พอก็พูดประมาณประมาณนี้เป็นการแบ่งปันและการไตร่ตรอง นะครับพระศาสนจักรสืบเนื่องมาจาก บรรดาอัครสาวกซึ่งเป็น ศิษย์ผู้ใกล้ชิดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้น เราจะไม่เห็นรอยต่อที่ขาดวิ่นไปแต่จะมีความต่อเนื่อง เรายอมรับความจริงว่าแม้ว่าบางครั้งดูเหมือนว่าพระศาสนจักร มีความอ่อนแอมีรอยมลทิน แต่พระศาสนจักรยังคงอยู่เสมอ พระเจ้าได้โปรดประทานให้ผู้ที่มีน้ำใจดีผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็มาปฏิรูปทำให้พระศาสนจักรมีความสะอาด และ ผุดผ่องมากขึ้นนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะสูญหายและขาดวิ่นไป โดย ไม่ ไม่มีความต่อเนื่องเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องและบางครั้งเราพบความจริงว่าแม้จะ ถูกการ เบียดเบียน พระศาสนจักรพอจำได้ดีว่าพระคุณเจ้าประพลเคยบอกว่าพระศาสนจักรแม้นว่าจะถูกเบียดเบียนแต่เหมือนฟองน้ำถูกบีบที่หนึ่ง ก็ไปนะครับฟองก็จะไปผุดอีกที่หนึ่งหลายครั้งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ และแม้แต่ในยุคของ อัครสาวกเวลาที่ถูกเบียดเบียนแต่กลับกลายทำให้ เลือดเนื้อที่หลั่งโลหิตนั้นกลายเป็น ผู้ที่มีความเชื่อมากขึ้นแม้แต่ไม่เว้นแต่ ในประเทศไทยของเราและยิ่ง แถบ ประเทศที่ใกล้เคียงปัจจุบันนี้ก็มีประเทศเมียนมานะครับเราก็รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าพระจักรจะไม่มีวันสูญหายไปแต่ยังคงอยู่นิรันดรสืบเนื่องอย่างต่อเนื่อง ในชีวิตของเราทุกๆวันนี้ โอเคครับเพราะนั้นคำถามที่เรา ต้องถามกับตัวของพ่อเองตัวเราเองก็คือว่า เรา รักพระสัจจะอยู่ที่ระดับใดและเราตระหนักถึงพระสัจจะในฐานะนะครับกลุ่มผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าอยู่ระดับใดจริงๆแล้วต้องทำให้เรานั้นมีความสำนึกมากขึ้น ในความรัก ต่อพระสัจจะและ กลุ่มที่เราอยู่ร่วมกันเพราะสิ่งเหล่านี้นำพาให้ชีวิตของเราเจริญเติบโตขึ้นและขณะเดียวกัน ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสาธารณบุญที่แลเห็นได้ครับ สวัสดีครับ